ดูโฉมหน้าผู้ต้องหาคนนี้ครับ ชื่อว่านายธวัชชัยแก้วนพรัตน์อายุ 30 ปี เป็นนักโทษชายคดียาเสพติดติดโควิด -19 ด้วย ตอนนี้ขังอยู่ที่เรือนจำเกาะสมุย แต่ว่าระหว่างพาตัวไปรักษา เขาแหกรถหนีไปอ่ะ
อ้าว
ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามจับตัวนะ คือเขาจับได้ 20 มกราคมที่ผ่านมา ก็มาไว้ที่เกาะสมุยครับ ปรากฏว่า 31 มกราคม ทางเรือนจำส่งตัวไปรักษา
ครับ
แต่หนีออกไปก่อน ถ้าประชาชนในพื้นที่เกาะสมุยและพื้นที่ใกล้เคียง เห็นหน้านายคนนี้ แจ้งให้ตำรวจไปจับตัวมาได้ แล้วต้องระมัดระวังนะ เพราะเขาติดโควิด -19 ตำรวจในพื้นที่ตั้งรางวัลนำจับ
อ้าว
20,000 บาทด้วยนะครับ
ตูมตามนะใครเจอตูมตามแจ้งตำรวจนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ